อาลงกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอีกผมนะปิงกัด Channel นี่เราจะมารีวิว อ่าเครื่องฉีดแอลกอฮอล์นะฮะฉีดได้แบบให้กระจายฟุ้งเลยนะดูนะ ดูนะฮะนี่ เอาเอา มันไปไม่ได้แกะนี่มันก็จะประมาณนี้นะดูนะ มันไปได้นานมาก นี่ มันไปได้นานมากนะฮะทุกคน มันไปได้นานมากนี่เหมาะกับแบบ ฉีดมือเลยนะแล้วมันจะออกมาเป็นละอองนะฮะ เหมาะกับช่วงนี้นะฮะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ นี่มีแอลกอฮอล์พกไว้ ฉีดตามตัว ฉีดตามตัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ่านี่นะฮะผมรีวิวเลยนะผมไม่รู้ไปซื้อมาจากไหนนะฮะ เด็กเขาใช้กันเลยมารีวิว นะฮะนี่พกไว้ได้เลยนะฮะ นี่ อ่า อ่า อ่าสำหรับการรีวิวก็มีเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ